สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมครับก้าวกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นนะครับวันนี้ก็มีแนวคิดดีๆนะครับเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเองนี่แหละนะครับเป็นเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันแบบสบายๆนะครับเผื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้แนวคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมนี่แหละนะครับเพื่อที่จะได้ตกผลึกทางการเงินกันนะครับก็มีวันหนึ่งนะครับผมได้มีโอกาสเนี่ยตื่นเช้าโดยปกติผมจะทำงานตอนกลางคืนนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันหยุดผมเลยมีโอกาสได้นอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นเช้าประมาณตีห้าครึ่งครับผมก็เลยตื่นเช้าไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ใกล้ที่พักอะไรครับเพื่อไปสั่งกาแฟร้อนกินนะครับอากาศเย็นๆอากาศดีๆในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ได้ดื่มกาแฟร้อนๆก็คงจะรู้สึกดีนะครับก็เลยไปสั่งอเมริกาโน่ร้อนนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้ที่พักดื่มนะครับแล้วผมก็ได้พบกับคุณลุงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณลุงเลียบนะครับซึ่งคุณลุงเลียบเนี่ยผมเคยรู้จักกับคุณลุงแล้วแหละนะครับเขาเป็นถ้าจะเรียก ด้วยภาษาแบบสุภาพก็คือคุณลุงเขาเป็น homeless นั่นแหละนะครับก็คือคุณลุงเขาเนี่ยจะอยู่ที่ป้ายรถเมล์ใกล้ๆที่พักของผมนะครับผมก็เคยคุยกับคุณลุงหลายครั้งแล้วนะครับทุกๆครั้งที่ผมผ่านป้ายรถเมล์เนี่ยผมก็จะเจอคุณลุงแล้วก็จะทักทายคุณลุงอยู่เสมอนะครับคุณลุงเขาชื่อคุณลุงเลียบเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับซึ่งผมขออนุญาตคุณลุงแล้วนะนะครับผมเคยสัมภาษณ์นะครับคุณลุงเลียบเนี่ยเขาเกิดพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับซึ่งอายุเขาก็ประมาณ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ปีนะครับโดยประมาณเนาะผมก็ไปเจอคุณลุงเลียบนี่แหละใน เซเว่น อีเลฟเว่น ตอนที่ผมสั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ถือกาแฟมานะครับแล้วก็เห็นคุณลุงก็เลยเดินเข้าไปทักทายคุณลุงนะครับซึ่งคุณลุงเนี่ยเขาจะเดินไปตรงเคาน์เตอร์ที่ให้บริการกาแฟซองนะครับที่ จะมีกรรไกรไว้ให้ตัดกาแฟซองแล้วก็ใส่แก้วนะครับแล้วก็เติมน้ำร้อนตรงนั้นเนาะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีแก้วนะครับแก้วสำหรับเครื่องดื่มร้อนตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้เตรียมไว้คืออาจจะหมดและพนักงานยังไม่ทันได้เติมนะครับคุณลุงเขาก็พูดกับผมว่าทำไมเซเว่นเนี่ยเขาไม่มีแก้วร้อนเลยเนี่ยสงสัยหมดนะเนี่ยผมก็เลยถามคุณลุงว่าอ๋อก็อาจจะหมดก็ได้ครับคุณลุงก็บอกพนักงานก็ได้คุณลุงจะดื่มกาแฟเหรอผมก็เลยถามคุณลุงไปว่าคุณลุงเขาจะดื่มกาแฟเหรอนะครับคุณลุงเขาบอกว่าใช่คุณลุงเขาจะดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟ ทรี in วัน ที่เป็นกาแฟซองนะครับพอดีผมมีกาแฟอยู่ในมือพอดีผมก็เลยคิดว่าลุงถ้างั้นลุงกินกาแฟร้อนผมไหมล่ะผมซื้อมานี่ยังไม่ได้กินเลยนะครับผมก็ยื่นให้คุณลุงเขานะครับถามว่าลุงกินได้ไหมกาแฟมันขมนะเพราะว่ากาแฟ ทรี in วัน เนี่ยปกตินี่เขามีน้ำตาลมี Coffee Mate ด้วยใช่ไหมครับแต่ว่ากาแฟอเมริกาโน่ที่ผมสั่งนี่ก็คือเป็นกาแฟร้อนที่ไม่หวานเนาะผมก็เลยถามคุณลุงว่าคุณลุงกินได้ไหมกาแฟมันขมนะนะครับคุณลุงเขาบอกว่าโอ้ชอบเลยชอบเลยกาแฟขมๆแบบนี้นะครับผมก็เลยยื่นกาแฟแก้วนั้นให้กับคุณลุงนะครับแล้วผมก็ไปสั่งอเมริกาโน่แก้วใหม่ให้ตัวเองนะครับจากนั้นคุณลุงเขาก็เดินออกไปก่อนผมก็รอกาแฟแก้วที่สองที่ผมเพิ่งสั่งใหม่อยู่นั่นเองนะครับแล้วพอผมสั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เดินออกไปข้างนอกแล้วก็ได้พบเจอกับคุณลุงที่เขานั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับคือตอนที่เขาดื่มกาแฟเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยมีความสุขมากเลยนะครับที่ได้ดื่มกาแฟร้อนเป็นอเมริกาโน่ นะครับผมก็เลยคุยกับคุณลุงเขานั่นแหละนะครับก็คุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไปเนาะเพราะว่าผมก็รู้จักกับคุณลุงในระดับหนึ่งอยู่แล้วผมคุยกับคุณลุงตลอดเวลาที่ผ่านป้ายรถเมล์นะครับคือตอนนั้นเป็นตอนเช้ามากยังไม่มีใครเลยนะครับคุณลุงเขาก็นั่งดื่มกาแฟด้วยความอิ่มอกอิ่มใจนะครับหน้าตาเขาดูมีความสุขมากนะครับผมก็เลยคุยกับคุณลุงเขาคือจริงๆคุณลุงเขาเนี่ยเป็นชาวจังหวัดโคราชนะครับแล้วเขาก็เข้ามาในกรุงเทพมหานครเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากที่จะอยู่กับญาตินะครับเขาเล่าให้ผมฟังอย่างนี้นะผมก็ถามคุณลุงว่าคุณลุงไม่มีญาติเหรอนะครับคุณลุงเขาบอกว่าลุงก็มีญาติแต่ว่าลุงไม่อยากไปรบกวนเขาไม่อยากไปอยู่กับเขาเนื่องด้วยอาจจะว่าคุณลุงเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดในการที่จะต้องไปอาศัยกับญาตินะครับเขาอาจจะ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับเพียงแต่ว่าเออถามถึงชีวิตโดยทั่วไปของคุณลุงในระดับที่ไม่ให้คุณลุงเขาอึดอัดผมก็เลยไม่ได้ถามซอกแซกมากก็เลยรู้ว่าคุณลุงเขาประมาณนี้แหละนะครับเป็นชาวจังหวัดโคราชแล้วก็ไม่ได้อยากอยู่กับญาติก็เลยอยากจะออกมาอยู่ตัวคนเดียวแต่ด้วยความที่ไม่รู้จะไปอยู่ไหนนะครับเขาก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนโฮมเลสอยู่แถวนั้นนะครับเวลาที่ผมมีน้ำมีขนมมานะครับผมก็มักจะไปแบ่งปันคุณลุงเขาอยู่เสมอนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันให้อะไรกับเรานะครับเออคือใช้คำนี้ดีกว่าว่ามันให้อะไรกับตัวผมคือสำหรับผมผมมองว่าบางครั้งเนี่ยเรามองว่ากาแฟอเมริกาโน่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับซึ่งเป็นกาแฟร้อนเนี่ยแก้วละประมาณสามสิบบาทนะครับ สำหรับเราเนี่ยมันไม่ได้มีราคาที่สูงอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วสำหรับคนบางคนเนี่ยสามสิบบาทเนี่ยเขาก็อาจจะซื้อได้นั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะซื้อกาแฟที่มีราคาถูกลงมาหน่อยเพื่อที่เขาจะได้กินกาแฟหลายๆมื้อนะครับจากที่จะกินกาแฟได้แก้วเดียวก็กินกาแฟได้สามแก้วนะครับยกตัวอย่างเป็นตัวเลขง่ายๆเนาะสมมติว่ากาแฟซองซองละสิบบาทอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ราคาหรอกนะผมก็ไม่เคยกินกาแฟ three in one ในเซเว่นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดเป็นกาแฟซองละสิบบาทอย่างเงี้ยนะครับ จากที่จะกินอเมริกาโน่ร้อนนะครับที่เป็นกาแฟสดนะครับไปสั่งที่เคาน์เตอร์พนักงานเนี่ยสามสิบบาทถ้าเกิดกินกาแฟซองซองละสิบบาทก็กินได้สามแก้วอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อาจจะแบ่งกินสามวันอย่างเงี้ยนะครับคือบางสิ่งบางอย่างสำหรับเราเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเงินที่เล็กน้อยแต่สำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าผมดูหน้าตาคุณลุงแล้วนี่คือเขามีความสุขมากนะครับกับการที่เขาได้ดื่มกาแฟร้อนแก้วนั้นเนาะแล้วผมก็นั่งคุยกับคุณลุงเขาสักพักก็รู้สึกว่าเออคุณลุงเขาเนี่ยก็ดูมีความสุขมากขึ้นจริงๆนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเงินมันอาจจะไม่ได้ซื้อความสุขทุกอย่างได้หรอกนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเรามากกว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมมักที่จะแบ่งปันของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยให้กับคนเหล่านี้เสมอนะครับอย่างเช่นผมเจอคนพนักงานกวาดถนนนะครับคุณป้ากวาดถนนอย่างเงี้ยนะครับผมก็ มักจะซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปฝากเขานะครับหรือว่ายามที่คอนโดของผมเนี่ยผมก็มักจะซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อคาราบาวแดงอะไรเงี้ยครับไปฝากเขาอยู่เสมอนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เราแบ่งปันของเล็กๆน้อยๆให้แก่เขาเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนขึ้น แต่กลับกันคือมันเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากนะครับ ยี่สิบสามสิบ บาท แต่มันทำให้คนที่รับนะมีความสุขมาก เพราะทุกครั้งที่ผมมอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่คนเหล่านี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีความสุขมากถึงแม้ของเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นของที่เล็กน้อยนะครับ ถามว่าคุณป้ากวาดถนนเนี่ยหรือว่าคุณลุงยามเนี่ยเขามีตังค์ที่จะซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ขวดละ สิบ บาท สิบห้า บาทด้วยตัวเองไหม แน่นอนครับ เขามีตังค์ที่จะซื้ออยู่แล้วแหละ เพราะเขาเป็นคนทำงานจริงไหมครับ แต่ว่าการที่เราได้หยิบยื่นน้ำใจให้แก่คนอื่นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขด้วย และ ที่สุขไปกว่านั้นก็คือว่าเวลาที่เราเห็นคนอื่นเขาได้รับแล้วเขามีความสุขเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นแหละมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้ก็คือว่าผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมมาจริงจังกับการบริหารการเงินของตัวเองได้สักพักประมาณสามปีเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าการเงินของผมดีขึ้นสุขภาพการเงินของผมดีขึ้นสิ่งนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าอยากที่จะแบ่งปันคนอื่นมากขึ้นนะครับผมมักที่จะ ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความคิดที่อยากที่จะแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้แก่คนอื่นมากขึ้นกว่าเดิม มันอาจจะเป็นเพราะว่าในแต่ละวันผมไม่ได้มีความเครียดมากขนาดนั้นนะครับคือผมคิดว่า ปัญหาการเงินเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นกับคนเราเนี่ยมันจะทำให้คนเราเครียดนะครับพอคนเราเครียดเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อคนรอบข้างนะครับทำให้สังคมโดยรวมเนี่ยไม่ได้น่าอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินความเครียดของคนเราจะน้อยลงผมเชื่อแบบนั้นนะครับพอความเครียดเราน้อยลงเนี่ยเราก็อยากที่จะแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้แก่คนอื่นมากขึ้นโลกนี้ก็น่าอยู่มากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นมุมมองที่ผมมองอย่างนั้นนะนะครับผมเชื่อแบบนั้นเหมือนกับเศรษฐีหลายๆคนนะครับเขามักจะบริจาคเงินของตัวเองเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมูลนิธิหรือเพื่อองค์กรหรือเพื่อบางสิ่งบางอย่างอยู่เสมอนะครับผมเคยอ่านประวัติของบุคคลที่ร่ำรวยนะครับในโลกใบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเขาเนี่ยมักที่จะบริจาคเงินให้แก่การกุศลนะครับให้แก่มูลนิธิต่างๆเนี่ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเสมอนะครับเป็นการสม่ำเสมอเลยตั้งแต่เขายังไม่รวยด้วยซ้ำนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยมีจิตใจที่ดีขึ้นจนทำให้เขาเนี่ยมีความเครียดน้อยลงนะครับแล้วก็มีเวลาที่จะไปคิดที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้จากการที่เราเนี่ย แบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้แก่คนอื่นและมันก็เกิดขึ้นกับผมจริงๆก็เลยได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับผมก็เลยอยากที่จะสนับสนุนให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับมาบริหารการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นเพราะผมเชื่อว่าเมื่อไม่มีความเครียดทางด้านการเงินแล้วเนี่ยสิ่งดีๆในชีวิตของเราก็จะตามมาเองนะครับจริงอยู่ที่เงินเนี่ยไม่สามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้มีปัญหาการเงินเนี่ย สิ่งดีๆเนี่ยจะกลับเข้ามาหาชีวิตเราเนี่ยในอีกหลายๆอย่างในอีกหลายๆด้านเลยทีเดียวนะครับหรือว่าใครเนี่ยที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องร่ำรวยหรอกนะครับแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาด้านการเงินก็อยากจะเชิญชวนมาลองแบ่งปันคนรอบข้างดูนะครับลองดูเนาะลองแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้แก่คนรอบข้างผมเชื่อว่าโลกเราเนี่ยจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความเครียดน้อยลงพอคุณมีความเครียดน้อยลงคุณอาจจะมีความคิดดีๆที่จะไปต่อยอดในการทำธุรกิจมีความคิดดีๆที่จะไป แสวงหารายได้ในด้านอื่นๆทำให้คุณเนี่ยไม่มีปัญหาทางด้านการเงินตามมาก็เป็นได้เพราะว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในหลายๆด้านรวมไปถึงด้านการเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตใจของเราครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในการใช้เงินของเราขึ้นอยู่กับอารมณ์ที่เราบริหารจัดการได้ดีมากพอหรือเปล่าเพราะผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับเขามีผลวิจัยกลับมาว่าจริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตโดยรวมนะครับไม่ได้พูดถึงด้านการเงินอย่างเดียวเนาะโดยรวมทั่วไปเนี่ยเป็นคนที่มี อี คิว ที่ดีคือมีความฉลาดทางอารมณ์ที่ดีนะครับไม่ใช่คนที่มี ไอ คิว สูง นะครับคนที่มี ไอ คิว สูงเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดเป็นเหตุเป็นผลมีความคิดตรรกะที่ดีซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เขาบริหารจัดการอารมณ์ได้ไม่ดีพอถ้าเขาไม่ได้มี อี คิว ที่สูงตามด้วย แต่ใครที่มี อี คิว ที่สูงนะครับถึงแม้จะมี ไอ คิว อยู่ในระดับปกติของคนทั่วไปเนี่ยแต่มี อี คิว ที่สูงคนเหล่านี้เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่านะครับผมก็เลยเชื่อว่าในเรื่องของ อี คิว การบริหารจัดการอารมณ์นะครับหรือว่าการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยถ้าเราตัดสินใจได้ดีมากพอตัดสินใจด้วยความใจเย็นนะครับตัดสินใจด้วยอารมณ์ที่เป็นกลางผมก็เชื่อว่าเราจะตัดสินใจสิ่งต่างๆในชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นและเราจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านการลงทุนก็เหมือนกันครับผมยกตัวอย่างการเงินการลงทุนเนี่ยถ้าเราตัดสินใจได้ดีตัดสินใจด้วยความเป็นเหตุเป็นผลตัดสินใจด้วยความเป็นกลางนะครับไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจไม่ใช้ความโลภหรือความกลัวในการตัดสินใจทำใจให้เป็นกลางนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จในด้านการเงินดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยมาเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับเริ่มต้นที่จะฝึกจิตใจตัวเองเนี่ยให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นมากขึ้นนะครับรวมไปถึงบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีเพราะถ้าการเงินของคุณดีความเครียดของคุณก็จะน้อยลงและความสุขในด้านอื่นๆก็จะตามมาเองและนี่คือสิ่งที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และคราวหน้าจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะไรมาแบ่งปันกันอีกก็อย่าลืมคอยติดตามวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ